สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ลักกี้อาบน้ำ และต่อไปจะต้องอาบน้ำทุกๆเช้าใช่ไหมครับ ลักกี้อ่ะไม่กินอะไรมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ พาไปหาหมอเมื่อวานนี้ พอไปถึงหมอตรวจสุขภาพ <laughs> อยากจะออกข้างนอก หมอบอกว่าสุขภาพภายนอกแข็งแรงมาก ตาสดใส กระดองดูแข็งแรงอุ้ยโมโหนั่นน่ะโมโหอยากออกข้างนอกอ่ะ แล้วหมอก็จับแช่น้ำแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะจับแช่น้ำหมอดึงหางน้องอ่ะ ไม่รู้ดึงได้ยังไง หมอบอกว่า ลักกี้มีอึคาก้น ก็จับแช่น้ำแบบนี้ สักพักอึหลุดออกมานะคะ ก้อนเบิ่มเลยอ่ะ แล้วหมอก็เอาอึไปตรวจหาปรสิต ตรวจเลือด แล้วก็ให้เกลือแร่วิตามินนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้กินอาหารหนึ่งอาทิตย์ แล้วหมอก็แนะนำว่าต่อไปนี้ให้จับลักกี้อาบน้ำทุกเช้า แล้วเดี๋ยวจะต้องมาดูว่าลักกี้จะเริ่มกินอะไรหรือยัง เพราะว่าต้องโทรรายงานหมอ หมอบอกว่าเป็นเพราะสภาพอากาศด้วยนะคะ ที่มันร้อนจัดขึ้นเนาะตอนกลางวัน ตอนกลางคืนคืออากาศเย็นสบายนะคะ แต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยจะร้อนมากเชอรี่ทำอะไรอะ่ะเชอรี่นั่นมันต้นพุทราจีนหมาม้านะ เหมือนจะอึเลยอะ่ะ ขุดทำไม วันนี้ลักกี้เขาเป็นพระเอก ว้ายฉี่เชอรี่ ตายแล้ว โอ้ยโอ้ยปัญหาที่ธรรมดามากนะคะ เดี๋ยวต้องเอาน้ำมาราดนะ ถ้าไม่ราดน้ำอาจทำให้ต้นไม้ตายได้ ถ้าเอาน้ำมาราดจะไม่เป็นไร เออกลบด้วย ดีนะไม่ฉี่ใส่บ้านลักกี้เนี่ย ลักกี้ย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้แล้วนะทุกคน นี่ใต้ต้นพุทราจีนนะคะ เป็น plan บ้านแบบครั้งแรกเลยที่เรา plan ไว้ว่าจะให้ลักกี้อยู่ตรงนี้ แล้วกูไก่ไปสร้างบ้านตรงนู้นเนาะที่เคยลงคลิปอะพ่อลูกบอกว่าแดดมันส่องไม่เพียงพอ ฤดูร้อนอ่ะไม่น่ามีปัญหา แต่ว่าฤดูหนาวมันจะมีปัญหา เราไม่อยากทำบ้านให้เขาบ่อยก็เลย เออ เอาเปลี่ยนตรงนี้เลยนะคะ ต้นไม้ยังลงไม่หมดนะ ดูต้นเมโลนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าต้นมานว่าเพิ่งจะฟื้นดูสิทุกคนน่าสงสารมันมากเลยอะเอามันมาปลูกตรงนี้ด้วย ใบอ่อนเพิ่งตั้งนะดูสิ ส่วนในใบแก่ๆยังเหี่ยวแห้ง ก็รอดนะคะ เดี๋ยวเอาต้นไม้มาลงเพิ่มอีก ลงให้หย่อมหนึ่งมีอยู่หน่อยนึง เพราะว่าต้นไม้เอามาลงช่วงนี้คือมันตายนะ มันตายซะส่วนใหญ่มันไม่ค่อยรอดนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อน เชอรี่ เชอรี่มากินน้ำที่ลักกี้อาบ อึหลุดออกมาหมดแล้วดูสิ ขนาดเขาไม่ได้กินอะไรอ่ะ เออ ยังมีอึคาท้องเขาอยู่ อยากจะออกแล้วใช่ไหม นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวแม่ไปเอาทิชชู่มาซับตัวให้ เดี๋ยวปล่อย ลงสนามหญ้า บ้านลักกี้นี่คือไว้นอนอย่างเดียวจริงๆนะ กับเอาไว้ตอนที่เราไม่อยู่บ้านเอาเขาไว้ในบ้านนะคะ เพราะว่าอันตรายจากแมวเนาะ เราต้องเอาเขาไว้ในบ้านเท่านั้นเอง ส่วนกลางวันนะ หรือคนอยู่ทั้ง เอ่อ ตลอดทั้งวันนะ ก็จะเอาเขาไว้ที่สนามหญ้านะคะ ให้เขาเดินอย่างอิสระ มาลูกมา ขึ้น เช็ดตัวให้นิดนึง เดี๋ยวกุ๊กไก่จะปล่อยลักกี้ตรงชายแดนพอดีเลยนะ แดดกับร่มดูคะ เอ้ยดูซิว่าเขาจะเลือกเดินไปทางไหน มีอาหารอยู่ตรงหน้าด้วย ใบฟันสิงโตกินสิแล้ว เลือกแดด เช้าๆต้องอาบแดดก่อน อากาศเนี่ยในร่มยังเย็นๆอยู่นะ เชอรี่ เนี่ยทำไมต้องเดินเฉียดไปใกล้ลักกี้ด้วย ที่เดินมีเยอะแยะ เด็ดฟันสิงโตให้กินไหม ดูสิ ทำไมไม่กินล่ะลูก นิดนึงสิ ง่ำเร็ว ง่ำง่ำ ต้องกินนะ ลักกี้ เขาดมต้นหญ้าเหมือนอยากจะกินอยู่นะ ทำไมไม่งับอะลูก หญ้าอ่อนๆเต็มเลยอะ งับแล้วงับแล้ว อุ้ยลักกี้กินหญ้า ไม่กินฟันสิงโตแต่เลือกที่จะกินหญ้าแทนดูสิอุ้ย ตูดกระดกเลย โธ่ กินแล้วกินแล้ว ดีใจมากเลยทุกคนลักกี้ไม่กินอะไรเป็นอาทิตย์น่ะ กระดกเลยก้นตลกอ่ะ เฮ้ยกุ๊กไก่ดีใจมากเลยอ่ะทุกคน หมอบอกว่าตัวเล็กเนี่ยมันอันตรายเนาะเพราะว่ามวลกายเขาน้อยอ่ะถ้าเขาอดอาหารนานๆอ่ะเขาตายได้นะ มันเป็นธรรมชาติของเขานะคะเราทำอะไรไม่ได้อ้าวเนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ยอ้าวทำไมชอบรังแกน้องอ่ะ <laughs> เชอรี่ ตกใจป่ะลักกี้ไม่อ่ะชินแล้วไอ้แมวพวกนี้บางทีจีโน่นะ มานอนทับลักกี้เลยอ่ะ แต่เขาไม่ได้นอนทับเหมือนรังแกนะจีโน่อ่ะจีโน่เป็นแมวที่ใจดีมากนะ เขามานอนทับเหมือนกับว่าเขาปกป้องอ่ะเมื่อวานนี้ไงกูไก่ดูอยู่ลักกี้อยู่ในสวนกับจีโน่นี่แหละ แล้ว เอ่อคนจากทางเขตเนาะเขามาตัดหญ้าเสียงดังมากสี่ห้าคนผ่านหน้าบ้าน จีโน่อะรีบเดินมาแล้วก็นอนบนตัวลักกี้เลยอ่ะนอนแบบเอาพุงทับลักกี้อ่ะ ไม่รู้นะกุ๊กไก่คิดไปเองว่าเขาเห็นว่าลักกี้รู้สึกกลัวหรือเปล่าอ่ะ ตกใจกับเสียงดังเงี้ยเขาก็เลยมานอนทับเอาไว้ไม่รู้เนาะคิดไปเองอ่ะ แต่จีโน่เนี่ยคือ ดูแลลักกี้ดีมากไม่เคยรังแกเลยนะคะ แถมนั่งเฝ้าอ่ะ ลักกี้กินแล้วหูดีใจมากเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องโทรบอกหมอนะคะ แต่แปลกมากเขาเลือกที่จะเดินไปกินหญ้าแทนที่จะกิน ใบฟันสิงโตซึ่งเป็นของโปรดเขา ลักกี้กินทีนะสามสี่ใบเลยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วตัวนี้ วิ่งเฉียดไปเฉียดมานะขาขาวๆนี่มีคนเดียวเอ้ยมีตัวเดียวเชอรี่ อุ้ย ดึงขาดแล้ว คือดูรู้เลยนะคะ ว่าเขาไม่ค่อยมีแรงอะน่าสงสารมากเลย ค่อยๆกินลูก มาแล้วมาอีกตัวหนึ่งแล้ว ขอผ่านกล้องตลอดอะ แอบดูลักกี้เหรอ เอ๊ะแอบดูลักกี้เหรอ เอ๊ะหมูอ้วน เดินผ่านน้องสองรอบแล้วเนี่ย ฮะ อืม หมาม่ารักหนูเหมือนเดิมน่ะนา นนจีโน่เดินไปนอนตรงนู้นละ ใครเห็นกันบ้างตัวสีเทาๆ เหนือแปลงสตรอเบอรี่ อยากเป็นดาราหน้ากล้องกันทั้งนั้นน่ะ แมวบ้านเนี้ย และยังมีอาหารเสริมอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่หมอบอกว่าต้องซื้อให้เขากิน ก็คือกระดองปลาหมึกนั่นเองนะคะ กุ๊กไก่หักเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใหญ่ประมาณนิ้วโป้งนะ โปรยเอาไว้ในสวนของเขานะคะ นี่เขาจะได้เดินไปแทะกินได้ เพราะว่ามันมีแคลเซียมนะคะ ทุกคนเผลอแป๊บเดียวลักกี้มาขย้ำสลัดต้นน้อย ที่กุ๊กไก่โรยเมล็ดเอาไว้นะคะ คือโรยเมล็ดเอาไว้ในสวนตรงที่ว่างๆเนาะ เป็นต้นอ่อนให้เขาได้กิน เขาเดินมาเจอดูเขาขย้ำเลยอะ ขย้ำแล้วกินให้หมดด้วยนะลักกี้ ไปไหนอะ